เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ ทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Soluna นะครับ รถเดิมๆ ราคาย่อมเยาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานครับ กันแดดกันฝน ตัวสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ปี เก้าแปด ครับ เครื่องเดิม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะครับ น้ำมันล้วนๆ ไม่เคยแก๊ส ล้อแม็กขอบ สิบห้า พร้อมยางใหม่ๆ ยางอะไหล่ก็มีให้ ตัวอ่าง ตัวบอดี้อ่าง ยางอะไหล่เดิมๆครับ รอยปั๊ม รอยนูนจากโรงงานยังอยู่ ไม่มีรอยชน กระจกไฟฟ้าใช้งานได้สามบานนะครับ เรือนไมล์ขาวใช้ปกติ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ เบาะไม่ขาดเกียร์ออโต้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง มีติแค่สีนะครับ ภาษี หกเจ็ด เล่มเอกสารครบตรงทุกอย่าง ราคากันแดดกันฝนนะครับ พิกัดดูรถอยู่จังหวัดระยอง สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ